ช่องน้องวิตาหมอลำน้อยค่ะมื้อนี้แม่น้องวิตามาแบบหนาสดเลยค่ะ พามาเบิ่งอันนี้พี่น้อง ครัวอิ่มเอมค่ะ เบิ่งแหน่ค่ะน้ำท่วมร้านเพิ่นท่วมแต่ว่าเพิ่นก็ยังเปิดปกติเด้อค่ะหมองนี้เป็นหมองที่ถ่ายรูปน้องแอมนะคะหมองป้ายร้านค่ะ พี่น้องท่วมขึ้นมาหอดพี่เลย เดี๋ยวแม่น้องวิตาสิใส่รูปภาพเก่าไว้หมองนี้ให้ให้เบิ่งเด้อค่ะ ว่าก่อนถ่วมมันเป็นยังไงถ่วมค่ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็ยังเปิดให้บริการปกติเด้อค่ะ แพก็ยังทั้งหมดกี่แพป้าต้นสิบแพคือเก่าค่ะ เปิดปกติค่ะพี่น้อง เบิงสิหันบรรยากาศให้เบิงเพิ่นยกแพขึ้นมาเบิดเลยค่ะ พี่น้องร้านอื่น ตอนนี้เพิ่นเปิดอยู่จักร้านป้าต้น ตอนนี้เปิดอยู่สองร้านค่ะ ครัวอิ่มเอมเปิดปกตินะคะ แม่ครัวก็พร้อมเสิร์ฟนะคะ อากาศก็กำลังดีเด้อค่ะเสาร์อาทิตย์มาได้เด้อค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ นี่มีเป็นหม่องที่ถ่ายรูปนะคะ เป็นป้ายร้านครัวอิ่มเอมหม่องนี้นะคะ แม่ครัวก็เหงาๆเด้อขูดเห็ด ขูดขาเห็ดค่ะ เบิ่งแหน่เพิ่นเฝ้าร้านเพิ่นก็ไปเก็บเห็ดได้พี่น้องเอ้ยเห็ดปวก ริมโขง นี่ค่ะ พากันมาแวะได้เด้อค่ะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาทางชนุมานมาแวะได้เด้อค่ะ ครัวอิ่มเอมเปิดปกตินะคะ บรรยากาศร่มรื่นคือเก่า อากาศดีๆ มาแวะกินข้าวกินน้ำเด้อค่ะ พี่น้อง มื้อนี้แม่น้องวิตาบ่มีหยังหลายพามาเบิ่งร้านค่ะ พอดีแวะเอาไข่เค็มมาส่งเพิ่นค่ะ พี่น้องแล้วมาพ้อน้ำท่วมร้านเพิ่นพอดี ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องน้องวิตาในเด้อค่ะ มื้อนี้แม่น้องวิตาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะไข่เค็มห้ามให้น้องแอมไปกินเที่ยงได้อะไรไปกิน
ขอบคุณนะคะ กับข้าว กินก๋วยเตี๋ยวนะนึกว่าได้หลายๆมันค่ะ
ข้าวเที่ยงบ่นี่ลูก พักเที่ยงบ่ลูก
ใช่ค่ะพักเที่ยง มากินข้าวอยู่บ้านเด้คิดฮอดเรือนหลายเนาะ
ว้า
<laughs>
<laughs> ขึ้นฮอดร้านก็ว่าเนี่ย
ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
อร่อยมากเลยนะนี่
กินได้เลยใช่ไหมคะสุกแล้ว
กินได้เลย อันไข่ขาวมันนั่นไม่เค็มมาก รีวิวให้หน่อยเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ส่งให้หน่อยเด้อ
ได้ค่ะ
<laughs> ครับผม